เฮ้ยเราเพิ่งอายุแค่ยี่สิบเองอะเราจะต้องไปตอนนี้จริงๆหรอ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเมื่อวานยังคุยกับปามาปกติอยู่ดีๆวันนี้จะไม่หายใจแล้ว
อันอันขาเหล็กจากสาวสวยร่างกายปกติ แต่ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลในชั่วพริบตา จุดเริ่มต้นเพียงแค่เธอปวดท้องอ้วกไม่หยุดนำพาไปสู่การตัดขาแลกชีวิต
ถึงเราจะเป็นแบบนี้แต่รู้สึกว่าการที่เราได้กลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่งอะคือมันที่สุดแล้ว ก็คือตอนแรกก็เป็นคนปกติแบบพวกเรานี่แหละค่ะแต่ว่าเรื่องเมื่อเกิดเมื่อสามปีก่อนค่ะอยู่ดีๆก็ปวดท้องแล้วก็อาเจียนไม่หยุดก็เลยไปโรงพยาบาลค่ะปรากฏว่า เอ่อเช้าวันถัดมาเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเราได้อยู่ ไอ ซี ยู แล้วใช่ไหมคะเช้าวันถัดมาคุณหมอบอกว่าให้เราย้ายโรงพยาบาล คือของหนูเนี่ยตอนแรกก็คือน้ำท่วมปอดปอดก็ทำงานไม่ได้ทีนี้มันก็ลามไปที่หัวใจหัวใจก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันด้วยก็เลยต้องใช้ทั้งแบบเครื่องเอ็กโมทำงานแทนปอดกับหัวใจ พอย้ายโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยค่ะที่จำได้คร่าวๆก็คือรู้สึกว่าเราพยายามที่อยากจะตื่นมาเพื่อเขียนบอกคุณแม่ว่าแบบอย่าให้คุณหมอตัดขาเราได้ไหม หลังจากที่เราบอกเนี่ยคุณแม่ก็เลยไปถามคุณหมอว่าแบบทำไมอยู่ดีๆเรามาเขียนว่าแบบอย่าให้ตัดขาอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอก็เลยเหมือนแบบเรียกเข้าไปคุยว่าแบบเคสของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนผลข้างเคียงของการใช้เครื่องเอ็กโมค่ะขาของเราเนี่ยมันแบบลิ่มเลือดไปอุดตันแล้วอาจจะต้องตัดขาทิ้ง คือหมอมาตัดสินใจว่าให้ปล่อยเราไปแบบว่าไม่ต้องตัดอะไรเงี้ยค่ะจุดหนึ่งที่มันคิดขึ้นมาในหัวคือมันรู้สึกว่าเฮ้ยเราเพิ่งอายุแค่ยี่สิบเองอะเรายังไม่ได้เห็นโลกอะไรที่แบบมันมากมายเลยเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าเลยแบบเราจะต้องไปตอนนี้จริงๆหรอ รู้สึกว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆคือเมื่อวานยังคุยกับป๊ามาปกติอยู่ดีๆวันนี้จะไม่หายใจแล้วอย่างเงี้ยป๊าป๊ากับเฮียแล้วก็น้องเนี่ยคือไม่ยอมว่าแบบ ขากับชีวิตยังไงก็เลือกชีวิตดีกว่า ตื่นขึ้นมาตอนหนูตื่นขึ้นมานะคะไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วคือยังมีขาหรือไม่มีขาแล้วแต่ว่าดีเทลมันทำให้เรารู้สึกคิดว่าเอ๊ะเราป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าตรงที่ว่าเวลาคุณหมอมาทำแผลอะค่ะเขาจะต้องปิดตาเราแม่ก็เลยตัดสินใจที่เอาเรื่องนี้มาพูดว่าแบบ น้องอันอยากอยู่กับมาม่าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็พยักหน้าทีนี้มาม่าก็เลยบอกว่าถ้าอยากอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะต้องมีอะไรเสียไปสักอย่างหนึ่งนะอะไรเงี้ยถ้าแบบเจ้ากรรมนายเวรเขาโกรธน้องอันมากเลยเขาเลือกไปแล้วนะคะแบบเขาเอาขาน้องอันไปน้องอันอย่าร้องไห้นะอย่างเงี้ย เพราะแม่ก็ตกใจเหมือนกันว่าเออเราน่าจะรับไม่ได้คำแรกที่ได้ยินว่าแบบขาของเราไม่อยู่แล้วแต่แบบหนูดันยกนิ้วบอกว่าแบบเยี่ยมอะไร เพราะในความคิดคิดว่าอ๋อขาเอาหมอตัดไปรักษาแล้วเดี๋ยวเอากลับมาต่อให้ใหม่อย่างเงี้ยค่ะพอเราถอดเอ่อถอดท่อช่วยหายใจออกแล้วเนี่ยป๊าป๊าก็เดินมาที่ข้างเตียงค่ะมาบอกว่าแบบน้องอันไม่ต้องเป็นห่วงนะป๊าป๊าจะหาขาเทียมที่ดีที่สุดให้ครั้งแรกที่เห็นคำว่าขาเทียมค่ะคือร้องไห้เลยเพราะรู้สึกว่ามันไม่สวยเลยอะ ครั้งแรกที่เห็นขาตัวเองเห็นตอนคุณแม่ทำแผลเลยค่ะกลับบ้านแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาอยู่ในโรงพยาบาลคุณหมอจะพันพันผ้าไว้ตลอดอะไรเงี้ย ครั้งแรกที่เห็นคือกลัวค่ะเพราะว่าแผลมันดูน่ากลัวมากอะไรเงี้ยแต่ว่าหม่าม้าก็คือต้องบอกว่าหม่าม้าแบบ ก็คือดูแลแผลดีมากคือไม่ติดเชื้อเลยอะไรเงี้ยเหมือนพยาบาลอีกหนึ่งคนเลยค่ะ ช่วงแรกๆร้องไห้บ่อยมากเพราะมันเจ็บมากเลยค่ะกับการที่เหมือนว่าเหมือนมันมันเจ็บในที่นี้คือเจ็บอันแรกคือรู้สึกว่าขามันชามากๆเหมือนเรายังมีขานะคะความรู้สึกแต่มันชามากๆขยับไม่ได้กับ part ที่สองคือเจ็บใน part ของความเป็นแผลอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่กำลังใจมันเยอะมากๆใช่ไหมคะจากครอบครัวเลยทำให้ไม่เคยคิดที่ไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้เลย อันอันนี้เป็นอีกหนึ่ง point ที่รู้สึก happy กับตัวเองว่า ถึงเราจะเป็นแบบนี้แต่รู้สึกว่าการที่เราได้กลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่งอะคือมันที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นอุตส่าห์ได้กลับมาหายใจแล้วอะเราก็จะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดอันนั้นคือสิ่งที่เราคิดค่ะ ช่วงแรกๆต้องบอกว่ารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตัวประหลาดค่ะเพราะว่าเขาจะบางทีเขาอาจจะมองด้วยความสงสัยใช่ไหมแต่ว่าพอพอเราเห็นแล้วเราอาจจะรู้สึกลบแล้วอะแบบเราก็รู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจไปปรึกษามาม่าค่ะมาม่าก็บอกว่าแบบ แทนที่เราจะรู้สึกแย่กับตัวเองมานอยกับตัวเองเนี่ยก็ให้เราลองยิ้มตอบเขากลับไปดูซึ่งหนูก็รู้สึกว่าวิธีนี้ดีนะคะเพราะว่าเหมือนเราเจอหน้ากันบางทีเราหน้าบูดใส่กันแต่เราไม่ได้อะไรกันแต่พอเรายิ้มปุ๊บเขายิ้มตอบกลับมารู้สึกมันกลายเป็นบวกเงี้ยค่ะ แรกๆไม่อยากใช้คำนี้เลยค่ะ รู้สึกว่าคำนี้มันดู แรงมากเลย ในในในความรู้สึกตอนแรกแม่บอกว่าเราต้องมีบัตรคนพิการนะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอุ้ยทำไมต้องมีบัตรคนพิการด้วยยังอยากเป็นคนปกติอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันค่อยๆหล่อหลอมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้นี่คำนี้อะไรเงี้ย ช่วงแรกๆรู้สึกบ่อยมากค่ะว่าแบบทำไมต้องเป็นเรา แต่สุดท้ายแล้วมันก็หาคำตอบให้คำนี้ไม่ได้อยู่ดีว่าทำไมต้องเป็นเรา เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะมารู้สึกแบบนี้ก็คือ เราก็เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อย่างขาคอนเซปต์ก็คือตอนแรกจะหุ้มค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะได้เหมือนขาจริงอะไรเงี้ย แต่ปรึกษาหมอม้าปรึกษาพวกอาเจ้อะไรเงี้ย ทุกคนแนะนำคือแรง support เยอะมากว่าไม่ต้องหุ้มเลยดู robot ดีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งหนูก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ มันแบบดูเท่ดี ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค แล้วก็ใส่ขาเหล็กแบบขาเหล็กไปเลย Transformer <laughs> ใช่ค่ะ อุ้ยเราจะไม่จำกัดตัวเองว่าแบบเพราะฉันไม่มีขาทำให้ฉันจะไม่สามารถไปคาเฟ่ได้ ฉันจะไม่สามารถไปหาเพื่อนได้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่งั้นเราก็ยังจะต้องไปให้ได้ ถึงบางทีมันอาจจะต้องว่าแบบไปวีลแชร์ต้องลำบากเพื่อนเข็นบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่แบบเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ครอบครัวก็คือน่ารักมาก ก็คือไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นภาระอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเนี่ยอันขับรถเกียร์ออโต้ก็ใช้ขาเดียวใช่ไหมคะ แต่เราใช้แต่ขาขวา ตอนแรกคิดว่าเออเราต้องขับรถไม่ได้แน่เลยอะไรเงี้ย แต่ว่าคนก็แนะนำบางอย่างก็คือเหมือนไปใช้เกียร์มือหรืออะไรเงี้ยค่ะ แต่บางคนก็แนะนำว่าลองใช้ขาซ้ายขับดูอะไรเงี้ย ก็ลองใช้ขาซ้ายขับ ช่วงแรกๆก็คือแบบ หัวทิ่มเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอไปนานๆก็รู้สึกว่าก็ถนัดขึ้น แต่ว่าก็พยายามไม่ขับเร็วค่ะ แต่ว่ามีใบขับขี่อยู่แล้วนะคะ อยากจะเป็นอีกหนึ่งคนพิการที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าวิเขาใช้ชีวิตได้เหมือนปกติเลย เขายังสามารถเป็นพลังบวกให้กับคนอื่นๆได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกว่าในเมื่อเราแตกต่างแล้ว ในเมื่อเราเป็นใช้คำว่าคนพิการแล้ว ก็อยากเป็นคนพิการที่ทำให้คนพิการทุกคนดูดีขึ้นเหมือนกัน
ชีวิตของเราไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆค่ะ วันนี้ถ้ายังมีลมหายใจ ใช้เวลาให้มีค่ามากที่สุด มีความสุขมากที่สุด เพราะเวลาเป็นสิ่งที่มันย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้ว